เค
สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็ขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่มางานรับปริญญาลูกสาวค่ะ วันนี้เป็นวันซ้อมนะคะ วันรับจริงวันที่ สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก ค่ะ ขอบคุณทุกๆคนนะคะ ที่มาร่วมแสดงความยินดีกับน้องซอค่ะ วันนี้รู้สึกปลาบปลื้มและยินดี พูดแล้วก็น้ำกะสิน้ำตาไหลเนาะจ้า วันนี้น้องซอประสบความสำเร็จอีกขั้นหนึ่งแล้วนะคะ น้องซอเรียนจบแล้ว เย้เย้ยินดีด้วยนะคะ น้องซอได้รับเกียรตินิยมอันดับหนึ่งค่ะทุกคน ยินดีด้วยนะคะลูกสาว แล้วก็ยินดีกับเพื่อนๆ ที่เรียนจบกันแล้วทุกคนนะคะ ต่อไปในอนาคตข้างหน้า ก็ขอให้ทุกคนประสบความสำเร็จในหน้าที่การงาน ขอให้มีแต่ความสุขความเจริญรุ่งเรืองนะคะ